พวกคุณเห็นกล่องด้านหลังนี้ไหม
เห็น
เห็นค่ะ
สิ่งที่อยู่ในกล่องก็คือโจทย์ของพวกคุณ โจทย์ที่จะวัดความละเอียดและความแม่นยำก็คือ
มันใหญ่มาก กล่องสีน้ำเงินใหญ่มากใหญ่เท่าเวทีอ่ะ
มันต้องเป็นอะไรใหญ่ๆอะอะไรจะใหญ่ได้ขนาดนั้นนะ
ขาคน
รองเท้าขาว
รอดูเป้าเลยถ้าเป้าถึงเร็วขาสั้นตัวเตี้ย
ขายาวด้วย
ต้นเนาะ
อุ้ยสูงอะ แต่งงานแล้วนะคะแต่งงานแล้ว
เปิดมาเป็นเชฟอาร์ตสุดหล่อ มันต้องยากแน่ๆ
เชฟอาร์ตปรากฏตัวตรงหน้าเมนูอาหารฝรั่งเศสคลาสสิกแน่ๆ
โอ้โห รู้สึกว่าวันนี้สีตองไม่น่ารอด
ขอต้อนรับเชฟอาร์ตสุภักมงคลสุภักพิพัฒน์เชฟเชี่ยวชาญอาหารยุโรปและเป็นผู้บุกเบิกร้านอาหารในคอนเซปต์ chef's table คนแรกของประเทศไทย
ดีกรีเชฟอาร์ตไม่ธรรมดาแน่นอนงานละเมียดอาหารฝรั่งเศสคลาสสิก
วัตถุดิบหลักที่คุณจะต้องใช้กับโจทย์นี้ปลากระพง และขนมปัง
ปลากระพงและขนมปังเขาจะจับมารวมกันยังไงให้มันออกมาเป็นเมนู fine dining ระดับเชฟอาร์ตอะ
และเชฟอาร์ตได้สร้างสรรค์เมนูใหม่ที่เต็มไปด้วยความปราณีตและเอาใจใส่ในทุกองค์ประกอบเพื่อมาทดสอบพวกคุณโดยเฉพาะผมเชื่อว่าพวกคุณ แย่แน่ๆ
เอ้า
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ช่วยเลย
และเมนูที่ผมนำมาทดสอบพวกคุณในรอบนี้ก็คือ
Haley Konya, H group.